โอเคครับผม สวัสดีครับผมจัสไข่นะครับ วันนี้มาเล่นห้องสไน โนทะลุ โนสี่ แปดจุดห้าทะลุ เอ จี บี บี เค นะครับ แล้วเหมือนเขาจะเถียงกันเรื่องเล่นมีดนะครับ ห้องมันไม่โนมีดอ่ะ เขาคงคาดหวังแหละเพราะมันเป็นบทสไน กูถามจริง โอ้โหโนจะยิงไม่โดน อ้าว What the fuck แล้วทำไมเลือดเกินอ่ะ ทำไมเลือดเกิน โอ้โห งงเลยจังหวะนี้ทะลุก็มาเลือดก็เกิน อืมเริ่มเหมือนฝั่งเขาจะเกรียนนะครับ ยังไงดีล่ะ อยู่ข้างล่างนี่ครับ ตัวนี้ โอ้โห โอเคสวย แล้วเรียบร้อย พัง
แต่มึงจะไปเล่นรู้ทำไมห้องมันโนยควาย
พังเลย เออ เอาละครับ แต่ฝั่งนู้นเกรียนก่อนนะครับ เขาฟอร์มจริงช่วงนี้ โอ้โห อะไรวะเนี่ย
รู้ทั้งเลือดเกินเล่นหาพ่อมึงเลย
เออมาเด โอ้โห แล้วเหมือนไม่พังจริงครับ ฝั่งนู้นก็เกรียนเนาะ ฝั่งนี้ก็หัวร้อน เฮ้ย มา มา เอ มา เอ มา ผมหยิบสไนบีบีมาเนี่ยกะว่าได้เล่นเนี่ย รอบนั้นเห็นคนเดินยิง
เกิดมาจัดเกิดมา
โอ้ ยิงไม่ตายครับ เก็บไปสี่ครับ โอ้แต่มุมเราเล่นยากมากเลย น่าจะไปฝั่งนู้นแน่เลย โอเคเต้นตรงนี้ตรงนู้นยิงไม่ได้เนาะ ผมคิดว่าน่าจะมาทางซ้าย ยังไงดีเรา โอ้โหเชี่ยแบบนี้ไม่ดีแล้ว เดายาก โอ้โหเก็บไปห้าครับผม สวย สามสี่โอ้โหเมื่อกี้นี้ ยิงไม่ตายครับเลือดเขาเกินเนาะ มีวิ่งทางไหนวะ โอ้โหนี่จะไปเล่นสไนจริงๆไปในห้องนี้
ข้างบน
พอเล่นแล้วหลอยอยู่พอเล่นแล้วหลอยอยู่ โอ้โหยิงไม่โดน
ทำไมต้องทะลุเยอะจัง
รอบ รอบนี้เราค่อนข้างหนักเลยครับ
โนโนไหมอะโนป่ะ
คนนี้ก็หลุด โนโนแต่ฝั่งนู้นมันเกรียนไปแล้ว
อ๋อไม่ทันแล้วช่างมัน
จัด จัดเก็บบางมันหน่อยดิจัดจัดบางมัน
เจเจหน่อย อ๋อเอโดนแล้วเอโดนแล้ว
มาแล้วมาแล้วเอมาแล้ว โอ้โห เนี่ยร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบสองตัวเลย วางแล้ววางแล้ว โอ้โห ดูค่อนข้างยากเลยอาจจะต้องเปลี่ยนปืนนะครับกะว่าเอาสถานีมาเล่นเนี่ย อืมเดี๋ยวต้องหาปืนอื่นกันนะครับ หน้าไม้อะตอบโจทย์ไอ้เคียเหนียวแก ไอ้คอเพลงเนี่ย ไป เล่นจะยากหน่อยนึงนะเออเขามีทั้งมีดดันไว้ ตายไปครับ
จะบังทำไมวะเนี่ย
ทำไมนี่เสียงมีวิ่งทางนู้น เกิดเขาทางขวาทางขวา โอเคสวย มา เราเปลี่ยนสไนอื่นเลยครับ เดี๋ยวจะปิดไปเรื่อยๆเอ้ยเปลี่ยนไปเรื่อยๆดูก่อนว่าจะเล่นได้หรือเปล่านะครับ
ไปเอไปเอแล้ว
โอ้โหยิงไม่โดนครับ ค่อนข้างที่จะนัว เปลี่ยนไปเรื่อยครับตอนนี้ สวยครับตัวหน้าไม้ตัวดันครับตายแล้ว โอเคมาแล้วทะลงทะลุมาให้หมดแล้ว แต่วันนี้เพื่อนเราก็ โอเคสวย มาเปลี่ยนบีดเราไปเรื่อย ห้องโคตรเละ อุ้ยโอ้โหโอ้โหติดเพื่อน บอกค่อนข้างยากครับ วันนั้นก็สุ่มบายแล้วนะ ตัวเขาวิ่งไวมากนะใส่อันนี้สองอันนั้นเลยไตเติ้ล ข้างล่างเหรอ
แพงแตกสองรั้วรั้วหนึ่งนะ
โดนแล้วหน้าไม้ โอเค
โอ้โห timing what the fuck ล่างเอมาแล้วล่างเอมาแล้วล่างเอมาแล้ว
ย้ายฝั่งฝั่งนู้นไปด่ากันเลยเร็ว
แล้วดุเดือดกันมากเลยด่าด่ากันไม่จบแล้วตอนนี้ ไม่โดนครับ อุ้ยไม่โดนเลย หรือโดนวะโดนดิเมื่อกี้มันขึ้นเลือดลดอ่ะ เออใช่ เจ็บห้าครับ สวยครับผม ตังเละ ตุ้มเป๊ะแล้วครับผม <laughs> พยายามเล่นอยู่หน้าไม้เนี่ย มาแล้วมาแล้ว
ถงเอถงเอ
โอ้ยฟิกไปสโคปไม่ขึ้นยิงไม่ทันครับ
ก็โอ้โหโดนนะ
โอเคสวยครับ มานี่
กระโดดเข้าเอฟแล้ว
เออ
เอเอ ถงเอถงเอ
โอ้โห หันไปยิงไม่ทันครับ ที่วางเอที่วางเอ สกอร์ค่อนข้างที่จะนี่เลยครับ เลี้ยงต้องดักครับอุ้ยโอ้โหแล้ว <laughs> วิ่งไปชนกระสุนเฉย มันไม่โนเขาบอกอยู่ ไม่งั้นเขาไม่เล่นหรอก
เก็บไว้เก็บไว้แตก
เอล่างเอล่างตัว
เอเข้าเยอะเลยเอเข้า
โอ้เล่นมือไปแล้ว เกิดเราเกิดเราไปแล้วเกิดเรา สองตัว วิ่งไปเอแล้ว
หนีก่อน
เกิดเกิดมันเข็ม
วางเอเนี่ย
แม่งยิงไม่ตายไปตัวหนึ่งร้อยเจ็ดโอ้ปวดหัว ไม่ไหวไม่ไหว ค่อนข้างที่จะยากพอสมควรเลยนะ ยิงไม่โดนเหรอวะ แล้วไม่โดนจริงครับ ข้างบนมา โอ้โหยิงไม่โดนแล้วเขาเดินยิง หัวจะปวด ปัญหาเราตรงนี้คือเรา ยิงไม่ทันกับยิงไม่ตายครับ สแปมไม่ทันครับเนี่ย
เนินเอสามตัวนะ
สวย ระเบิดอยู่บี ที่วางเลย โอเคอยู่ที่เพื่อนครับ โอเคสวยครับ สู้แบบไม่เกรียนก็ ไม่เกรียนก็บ้าแล้ว <laughs> ที่เราเล่นจน
ไปไหนมาน้องชายเหรอ
เละหมดแล้วเนี่ย
ไม่ใช่พี่ ไป ข้ามาแล้วก็ยืนเหงาเหงาเข้าห้องพี่ไม่ได้ห้องเต็ม
อ๋อ เล่นกันนานเลยเบื่อแล้วโนเต็ม
ไปเอาสิบพันไปซื้อสิบพันมาด้วยเมื่อกี้อ่ะ
เท่าไหร่อ่ะ
สองร้อยพี่
ซื้อไอ้ตาลเหรอ
ไม่รู้อ่ะคนที่ชื่อว่าโอเอซิสอ่ะ
เออน้องตาลอ่ะ
ยาวยาว
มันไม่ แต่เสียดายนะพี่ เจ็ดพันมันไม่มีแท็กอ่ะ
โอ้โหยิงไม่ทันครับ มาแล้วมาแล้วยาวเราเข้าเกิดแล้วเข้าถงเอแล้วถงเอแล้วถงเอแล้ว อีกตัวทางขวา ไปครับโอ้โหนี่เขายิงกันแบบโคตรเยอะตอนนี้ เฮ้ยยิงไม่โดนได้ไงวะ โอ้โห เฉยหัวจะปวด
ปลาที่โขงป่ะใช่ไหม
มาครับเป็นสุดท้ายแล้ว
ใช่ใช่
เออ ไหลดีเกิน ตัวมีเยอะ
วิ่งมาแล้ว
น่าจะมาเอหมดเลยปะเนี่ย
เป็นไรเขาเล่นมีดกัน
ข้างบน
แต่จะลอยค่ะ
อื้อหือ เวลยิงเข้าหัวเลย สวยน้อง
มันยิงไม่ตายเม็ดเดียวอะ
ยิงมัน ยิงเออนั่นแหละ
มองฟ้ามองอะไรวะ
โอ้โห โอเคครับผมคลิปนี้ก็มาเล่นประมาณนี้แหละ
ถึงห้องนี้
ลองเล่นห้องแบบอื่นๆดูบ้างครับ
แต่เออถึง
โอเคคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก็ได้ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วย ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วผมสวัสดีครับ